สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ นัดต่อไปในศึกพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่แปดนะครับ Manchester City ของเรานะครับจะบุกไปเยือนอาร์เซนอลนะครับซึ่งเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เลยนะครับ เรือใบสีฟ้านะครับมีคิวบุกไปเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่แปดของฤดูกาลนะครับโดยเป๊ป กัวเดียล่านะครับจะพาลูกทีมไปคว้าชัยชนะเหนือทางด้านอาร์เซนอลเพื่อที่จะรักษาตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปได้หรือไม่คืนวันที่แปดตุลาคมนะครับเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ แข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับหรือว่าเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับตามเวลาของประเทศไทยนะครับถ่ายทอดสดทาง ทู พรีเมียร์ฟุตบอลหนึ่งนะครับก็อย่าลืมติดตามเชียร์ด้วยนะครับมาดูข่าวสารที่น่าสนใจใน อี พี นี้กันเลยนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็มีข่าวสารประเด็นที่น่าสนใจในก่อนเกมการแข่งขันระหว่างแมนซิตี้กับอาร์เซนอลนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเป๊ป กัวเดียล่าได้กล่าวก่อนเกมที่ทัพเรือใบสีฟ้ากำลังจะเจอบทพิสูจน์สำคัญไปเยือนอาร์เซนอลที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงโดยทางด้านเป๊ปนะครับได้ยกย่องทางด้านมิเกลอาร์เตต้าว่าคือบุคคลที่เข้ามากอบกู้ปืนใหญ่ให้กลับมารุ่งโรจน์ โดยเป๊ปเขาได้กล่าวว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ดีพวกเขาสู้เพื่อเป็นแชมป์ตอนผมมาที่นี่พวกเขาไม่ได้อยู่จุดนั้นแต่ตอนนี้พวกเขากลับมาอยู่จุดนั้นอีกครั้งแล้ว คุณจะเห็นได้เลยว่าเวลาไปเยือนเอมิเรตส์นั้นไม่เคยง่ายพวกเขาใช้การประกบตัวในบางครั้งบางครั้งก็ปล่อยให้คุณทำบางอย่างแต่หลังจากนั้นพวกเขาจะเล่นด้วยความดุดันการสรรหาผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมทีมก็ทำได้ยอดเยี่ยมเขายอดเยี่ยมจริงๆนี่นะครับทางด้านบอสเป๊ปนะครับก่อนเกมการแข่งขันนะครับก็กล่าวยกย่องอาร์เตต้านะครับอดีตลูกน้องคนสนิทนะครับที่เคยร่วมงานกันตอนอยู่ Manchester City นะครับมาดูข่าวที่สองนะครับเป๊ปรับยังไม่รู้จะเลือกใครเล่นแทนโรดี้ในเกมเจออาร์เซนอลอาทิตย์นี้ เป๊ป กัวเดียล่านายใหญ่ของแมนซิตี้ยอมรับว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอาใครมาลงเล่นแทนโรดี้ในเกมกับอาร์เซนอลวันอาทิตย์นี้ โดยเป๊ปเขาได้กล่าวนะครับว่าเราจะได้เห็นกันว่าวันนี้เราจะเริ่มพูดคุยกับทีมงานของผม ผมจะวิเคราะห์และเตรียมพร้อมสำหรับเกมพรุ่งนี้โรดิโก้เขาอาจจะเก่งที่สุดหรืออยู่ในกลางตัวรับที่ดีที่สุดในโลก สองถึงสาม อันดับแรก อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่และเราจะต้องค้นหาวิธีแก้ปัญหากับนักเตะของเรา และวิธีที่เราต้องการเล่นลองจินตนาการว่าพวกเขาทำอะไรได้บ้างในตอนนี้ในใจของผมคิดว่าจะหาทางออกทางไหนดีส่วนโรดี้ตอนนี้อยู่ในช่วงพักและหลังจากพักเบรกทีมชาติเขาจะกลับมาพร้อมสำหรับเกมไบรตันนี่นะครับทางด้านบอสเป๊ปนะครับก็เรียกว่าเป็นกังวลเลยนะครับสำหรับตำแหน่งกองกลางนะครับที่ตอนนี้ขาดโรดิโก้นะครับเป๊ปนะครับก็กลุ้มใจนะครับว่าจะเอาใครมาลงเล่นในแทนตำแหน่งนี้ดีนะครับเพราะว่าโรดี้นะครับตอนนี้เรียกว่าเป็นหนึ่งในสามที่เป็นกลางรับที่ดีที่สุดในโลกในปัจจุบันเลยนะครับและเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าตอนนี้นะครับคิดว่าจะเอาใครเล่นกลางรับขัดตาทัพทางด้านโรดริโก้แทนนะครับก็คอมเมนต์กันได้นะครับ เอาละครับมาดูข่าวที่สามกันต่อเลยนะครับซึ่งเป็นข่าวของอดีตเด็กเรือของเรานั่นเองนะครับซินเชนโก้ทึ่งแฟนปืนปลุกพลังให้ทีมก่อนบู๊เรือโอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกกองหลังของอาร์เซนอลได้กล่าวถึงความสุดยอดในการเชียร์ของแฟนปืนใหญ่ก่อนเกมสำคัญดวลแมนซิตี้ในวันอาทิตย์นี้โดยเขาได้กล่าวว่ามันเป็นเกมที่สำคัญมากสำหรับเราโชคไม่ดีที่เราไม่ชนะแมนซิตี้มานานในพรีเมียร์ลีกและแน่นอนว่าเราคาดว่ามันเป็นเกมที่หนักและเราต้องการชัยชนะแฟนๆที่เอมิเรตส์พยายามผลักดันเราให้ไปข้างหน้าเสมอเราซาบซึ้งอย่างยิ่งเพราะมันช่วยเราได้อย่างมากในสถานการณ์ที่ยากลำบากเป็นความยินดีเสมอที่ได้ลงเล่นในฐานะนักเตะซิตี้ในอดีตนอกเหนือจากแฟนบอลที่น่าทึ่งแล้วที่นี่ก็มีหญ้าที่สุดยอดด้วยผมจำไม่ได้ว่าเคยเป็นตะคริวครั้งล่าสุดเมื่อไหร่กับการลงเล่นที่นี่เพราะคุณภาพของสนามก่อนเริ่มเกมแฟนๆก็ร้องเพลงเชียร์เสียงดังและมันทำให้คนขนลุกเลยทีเดียว นี่นะครับอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกก็ได้กล่าวถึงแฟนบอลของทีมตัวเองก็คือสาวกอาร์เซนอลนะครับมาดูข่าวที่สี่กันต่อเลยนะครับฮาแลนด์กล่าวติดตลกจะทุบสถิติเชียร์เลอร์ภายในสี่ปี เออร์ลิงฮาแลนด์ยอดศูนย์หน้าของแมนซิตี้ได้ออกมากล่าวติดตลกบอกว่าจะทำลายสถิติสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกที่อลันเชียร์เลอร์ทำลงให้ได้ก่อนหมดสัญญากับซิตี้ในอีกสี่ปีเมื่อถูกเดอะเทเลกราฟถามเรื่องทำลายสถิติของเชียร์เลอร์ที่ทำประตูสูงสุดตลอดกาลพรีเมียร์ลีกสองร้อยหกสิบประตูฮาแลนด์ได้ตอบติดตลกว่าสัญญาของผมเหลืออีกนานแค่ไหนนะยังมีเวลาที่ผมทำมันใช่ไหมล่ะ นั่นคือสิ่งที่คุณไม่สามารถคิดถึงมันได้เลยคุณคิดได้แค่เกมถัดไปฤดูกาลนี้แล้วหลังจากนั้นเรื่องเหล่านี้จะตามมาเองในอีกสักพัก แต่ถ้าหากผมอยู่อังกฤษต่อไปอีกสิบห้าปีแล้วทำไมจะเกิดขึ้นไม่ได้ไว้มารอดูกันอย่างไรก็ตามนะครับหากพิจารณาสถิติที่น่าทึ่งของฮาแลนด์ ที่ยิงเกินหนึ่งประตูต่อนัดนั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับที่เขาอาจจะทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่อได้การถล่มประตูขึ้นไปเทียบเท่าแซงอันดับสองอย่างแฮร์รี่เคนที่สถิติของเขาหยุดอยู่ที่สองร้อยสิบสามประตูเออร์ลิงฮาแลนด์ก็อาจจะทำลายสถิตินั้นได้แน่นอนนะครับนี่ก็เป็นสถิติอีกหนึ่งสถิติที่เรียกว่าท้าทายสุดๆสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์ของเรานะครับทีนี้นะครับมาดูสาวกรุ่นใหญ่ของอาร์เซนอลกันบ้างนะครับซึ่งเป็นอดีตนักเตะของอาร์เซนอลด้วยเรียกว่าเป็นตำนานเลยนะครับไรท์ปลุกเร้าทีมพรีเมียร์ลีกช่วยกันหยุดเรือใบ เอียนไลท์อดีตกองหน้าตำนานของอาร์เซนอลกระตุ้นให้ทุกสโมสรในพรีเมียร์ลีกช่วยกดดันแมนซิตี้ยามที่ต้องเผชิญหน้ากัน ทีมของเป๊ปกัวเดียล่าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกห้าจากหกปีหลังสุด โดยเป็นการคว้าแชมป์มาแล้วสามฤดูกาลติดต่อกันจากความพ่ายแพ้ให้กับนิวคาสเซิลรวมถึงแพ้วูฟนัดแรกในสัปดาห์ที่แล้วทำให้ทีมอื่นมีความหวังและกำลังใจขึ้นมากเอียนไลท์เขาได้กล่าวว่านั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำกับซิตี้ทุกสโมสรในลีกต้องทำแบบนั้นกับซิตี้ทำให้พวกเขาอยู่ภายใต้แรงกดดันบ้างมันต้องร่วมมือกันเพื่อเบรกแมนซิตี้ให้ช้าลงดังนั้นหวังว่าอาร์เซนอลจะมีความหวังในการคว้าแชมป์ ทีมระดับท็อปอย่างอาร์เซนอล สเปอร์ ลิเวอร์พูล ทุกทีมต้องได้บางอย่างในการเจอพวกเขา เมื่อคุณคิดถึงทีมเหล่านั้นที่ไล่แมนซิตี้ และเมื่อคุณได้ยินว่าพวกเขาเจอวูฟแน่นอนว่าในใจของคุณคิดว่าพวกเขาก็คงชนะได้ ดังนั้นเมื่อคุณเห็นทีมอย่างวูฟเล่นงานแมนซิตี้ให้อยู่ภายใต้ความกดดันและเอาชนะได้สำเร็จ นั่นช่วยเพิ่มพูนพลังให้กับพวกคุณได้ หากอาร์เซนอลต้องการแชมป์ลีก หรือเป็นสเปอร์ หรือลิเวอร์พูล ในบางช่วงคุณต้องเอาชนะพวกเขาได้อย่างน้อยหนึ่งครั้ง แต่ละทีมล้วนมีศักยภาพทำได้ เราเห็นมันในทุกฤดูกาลมันขึ้นอยู่กับเราตอนนี้ นี่นะครับเรียกว่าเอียนไรท์นะครับออกมาปลุกกระแสเลยนะครับให้ทุกทีมนะครับหยุดแมนซิตี้ให้ได้นะครับเพื่อที่จะให้ทีมตัวเองนั้นคว้าแชมป์นะครับแหม่หลายจริงๆเลยนะครับเอียนไรท์ มาดูข่าวต่อมานะครับเบอร์บาตอฟวิเคราะห์ศึกปืนเรือจบแบบแบ่งแต้มกัน ดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวิเคราะห์เกมใหญ่ศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ระหว่างอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ว่าจะจบลงด้วยการเสมอกันไป โดยเบอร์บาตอฟนะครับได้กล่าวว่ามันก็เหมือนกับเกมอื่นๆชัดเจนว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องชนะคู่แข่งโดยตรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติทั้งสองทีมจะเข้าสู่เกมแบบผสมผสานแต่มันไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับพวกเขาเพราะทั้งคู่รู้ว่าสามารถทำได้ดีแค่ไหนสุดท้ายเราต้องดูว่าใครฉลาดกว่ากันทั้งคู่มีความคล้ายคลึงกันอย่างมากเรามาดูกันว่าพวกเขาจะเล่นอย่างไงการใช้พื้นที่เปิดเกมบุก และรอให้คู่แข่งพลาดแน่นอนว่ามิเกลอาร์เตต้าเป็นลูกศิษย์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาดังนั้นผมคิดว่ามันอาจจะจบลงด้วยการเสมอส่วนสกอร์ที่ผมคาดผมทำนายไว้ที่ สองสอง นี่นะครับก็เป็นทัศนะเป็นความเห็นของดิมิทาเบอร์บาตอฟนะครับที่พูดถึงเกมใหญ่ที่จะถึงในวันอาทิตย์นี้ระหว่างแมนซิตี้กับอาร์เซนอลนะครับเบอร์บาตอฟก็บอกว่า ระหว่างแมนซิตี้กับอาร์เซนอลมีการเล่นที่คล้ายกันนะครับแล้วก็แน่นอนว่าอาจจะเสมอกัน และจบกันด้วยการแบ่งแต้มนะครับมาดูข่าวต่อมากันต่อเลยนะครับฝั่งอาร์เซนอลบ้างอาร์เตต้าเร้าปืนหยุดสถิติพ่ายเรือสิบสองนัด มิเกลอาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลกระตุ้นลูกทีมให้หยุดสถิติแพ้แมนซิตี้ยาวนานถึงสิบสองเกมในพรีเมียร์ลีกในเกมวันอาทิตย์นี้ที่เอมิเรตส์สเตเดียมอาร์เตต้าเขาได้กล่าวว่าตอนที่ผมมาที่นี่ผมคิดว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดคือสิบแปดปีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์คือสิบเจ็ดปีและนับจากนั้นเราทำสำเร็จเรามาเปลี่ยนแปลงมันดูสิ่งเดียวที่ผมกังวลคือคุณภาพของคู่แข่งและนั่นไม่ใช่คำถามเกมวันอาทิตย์นี้เราต้องทำให้ดีที่สุดตลอดหนึ่งร้อยนาทีนี่คือสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้และเราจำเป็นต้องมีสมาธิ ในเกมใหญ่แบบนี้คุณอาจจำเป็นต้องมีนักเตะคนสำคัญที่ทำผลงานได้การต่อสู้คือสิ่งสำคัญในเกมแบบนี้ซึ่งมันอาจออกหน้าไหนก็ได้ทั้งนั้น มิเกลอาร์เตต้าก็ได้ปลุกใจนะครับบอกลูกทีมนะครับให้หยุดสถิติแพ้แมนซิตี้สิบสองนัดรวดที่ผ่านมานะครับก็บอกว่ายังไงก็ตามนะครับในเกมต้องทำให้ดีที่สุดตลอดหนึ่งร้อยนาทีต้องมีสมาธิมากๆเลยนะครับเอาละครับมาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้กันเลยนะครับเป๊ปหวังรักษาสถิติไม่แพ้ใครสองเกมในลีกติด ทะลุห้าปี เป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องการรักษาผลงานไม่แพ้ใครต่อเนื่องสองนัดติดบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ยาวถึงห้าปีดังนั้นแมตช์บุกเยือนอาร์เซนอลห้ามพลาดเด็ดขาดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคม สองพันสิบแปด ที่แมนซิตี้แพ้คริสตัลพาเลซ สองสาม ต่อด้วยแพ้เลสเตอร์ สองหนึ่ง อย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาเร่งเครื่องเฮ สิบสี่ แมตช์ส่งท้ายเข้าป้ายในฐานะแชมป์สำเร็จและไม่เคยแพ้ใครในลีกสองเกมติดต่อกันอีกเลย โดยเป๊ปเขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าเมื่อถึงช่วงเวลาสำคัญมันจะแสดงให้เห็นว่าเราสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ดีแค่ไหนแพ้ในลีกสองนัดติดหนสุดท้ายคือ สองพันสิบแปด นั้นหรือมันน่าทึ่งมากมันคือสัญญาณที่บอกว่าเรามาในเส้นทางที่ดีเพราะแค่แมนซิตี้มีองค์ประกอบทีมที่ดีหรือเปล่างั้นหรือบางทีผู้จัดการก็มีส่วนร่วมเช่นกันนี่นะครับบอสเป๊ปก็ได้พูดถึงวิถีของแมนซิตี้นะครับ ที่จะต้องไม่แพ้กันสองนัดติดนะครับเอาละครับสำหรับ อี พี นี้นะครับแอดมินได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากแอดมินมีอะไรผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ